สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะ ค่ะวันนี้ปุ่นทำปลาดุกทอดขมิ้นค่ะ เพื่อนจะเปลี่ยนเป็นปลาแดงหรือว่าปลาทูก็ได้นะคะ ถ้าว่าไม่กินปลาดุกนะคะ ปุ่นก็เคยทอดปลาแดงแล้วค่ะ นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นปลาดุกบางนะคะ ปลาดุกก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ค่ะไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ ค่ะ วิธีล้างข้าวปลาล้างเมือกปลาทุกคนก็มีสูตรกันไปต่างๆนานานะคะ ปุ่นก็มีอีกสูตรหนึ่งค่ะที่จะแนะนำใช้ส้านส้มค่ะ แกว่งลงไปในน้ำที่เราล้างปลานี่แหละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลา อะไรนะคะที่ว่าข้าวมากๆเนี่ยเมือกก็จะหลุดไปหมดเลยค่ะ แกงแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดปลาแล้วค่ะ หลังจากที่เรา ควักไส้ปลาออกนะคะ นี่ค่ะ ตัวปลาก็จะ ไม่หลืนค่ะ จะสะอาดจะเกลี้ยงเลย เสร็จแล้วเราก็ไปล้าง เมือกทิ้งให้หมดนะคะ ให้สะอาดประมาณ สามถึงสี่ น้ำค่ะ ค่ะปลาดุกล้างเมือกออกหมดแล้วนะคะ ก็มาหั่นเป็นริ้วค่ะ สับเนื้อปลาแห้งค่ะก่อนไปคลุกขมิ้น ขมิ้นกับกระเทียมนะคะ ขมิ้นค่ะ คุณเอาใส่ถุงนะคะ แล้วก็ตำเบาๆค่ะ เพราะว่าเราใส่ครกเลยนี่จะทำให้เรื่องแล้วก็ล้างยากมากเลยค่ะ ต้องใช้วิธีนี้ แล้วก็ตำเบาๆนะคะ ตำแรงไปก็ทุ่งแตกเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ตำในถุง เทียมใส่ไปเลยนะคะมัด เกลือค่ะ บางคนก็บางสูตรนะคะจะใส่พริกไทยดำแล้วก็ ตะไคร้ด้วยค่ะตอนทอดนี่จะหอมมากเลยค่ะถ้าเราใส่พริกไทยดำแล้วก็ตะไคร้ลงไปนะคะแต่ว่า ตอนเอามากินนะคะ จะไม่อร่อยค่ะจะรสชาติจะกลอยๆ ถ้าทอดขมิ้นก็จะเน้นขมิ้นกับกระเทียมอย่างเดียวเลยค่ะ จะอร่อยกว่าปุ่นว่านะ ถ้าเกิดว่าถ้าทอดพริกไทยดำอะค่ะก็ใช้พริกไทยดำกระเทียมแล้วก็เกลือ ทอดกับปลาตัวเล็กๆเป็นปลาซิวหรือว่าปลาลังเคี้ยวค่ะ ตอนทอดนี่ปุ่นจะทอดกระเทียมแล้วก็ขมิ้นพร้อมไปเลยค่ะ แล้วก็ค่อยตักออก เอากระเทียมมาคลุกด้วยจะดับกลิ่นคาวของปลานะคะเราก็จะทำให้ปลาอร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ใส่ไปในท้องปลาด้วย ทิ้งไว้สักสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็เอาไปทอดค่ะ ค่ะผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ปุ่นก็เอาแป้งทอดกรอบมาคลุกค่ะ เพื่อที่ ไม่ให้หนังปลาหลุดนะคะ แล้วก็ไม่ให้ไหม้ติดก้นกระทะค่ะ คลุกทั้งสองด้านเลยนะคะ คลุกบางๆนะคะ อ๋อเมื่อเทียมเราก็มาคลุกแป้งด้วยค่ะ ไปทอดกันเลยค่ะ ใช้น้ำมันปาล์มทอดนะคะ จะทำให้ปลากรอบดีค่ะ ค่ะทอดเสร็จแล้วเราก็ตักพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ไปทอดขมิ้นกับกระเทียมที่เหลือค่ะ ที่เหลือจากคลุกปลานะคะ คนเรื่อยๆค่ะ ไม่งั้นเป็นก้อนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชิมกันเลยค่ะ
ขนมปังร้านนี้เขาแบบไปรับมาจากไหนอะเนาะที่แบบแม่ซื้อถาดมะพร้าวกินอะ อร่อยมากเลยอร่อยทุกเมนู
ห้างปลากรอบอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ปลาดุกทอดขมิ้น ส่วนห้างนะคะจะกรอบมากเลย ส่วนที่ตัวเนี่ยจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากทอดทั้งตัวนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นได้ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่อง <coughs> การทอดแม่น้ำมันกระเด็นได้นะคะ ค่ะ วันนี้ปุลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องครัวคุณปุ่นด้วยค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ